สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA FORTUNER ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลครับ รุ่น V ครับผม ตัวท็อปสุดเลยครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษและเร้าใจไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้า คุณภาพนะครับเกินคำบรรยายเลยครับผมสวยงามลงตัวที่สุดเลยครับ ไฟหน้านะครับ daylight ครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ออปชั่นครบจัดเต็มไปเลยครับตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ผมรับประกันเลยครับคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยนะครับผม ไม่เคยชนเลยครับและไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยครับผม หายากครับสภาพสวยสดงดงามอย่างนี้ครับผม สีเงางามทุกจุดเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันเลยนะครับ สวยจัดเลยครับออปชั่นมาเต็มที่เลยครับผมตัวท็อปสุดเลยครับ ปุ่มสตาร์ทครับผม พวงมาลัย multifunction ครับระบบบลูทูธครับผม เกียร์ paddle shift ครับเกียร์ Tiptronic ครับผม แอร์ดิจิตอลครับ จอ touch screen ครับผม เบาะ หนังแท้ปรับไฟฟ้าครับ เล่มทะเบียนและกุญแจสำรองนะครับครบชุดเลยครับผม รถมือเดียวออกห้างเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมเบาะแถวกลางกันเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้าแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ คันนี้นะครับมีจอทีวีสองจอนะครับผม ดูหนังฟังเพลงครับ สะดวกสบายเลยครับ แอร์หลังแอร์ราวหลังคานะครับเย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมท้ายรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม เปิดปิดไฟฟ้าครับนี่เลยครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้หมดทุกจุดเลยนะครับ ใหม่มากครับผม คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอเคครับปิดฝาท้ายนะครับไฟฟ้านะครับผม ดูกันสดๆไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับผม คันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับเพราะว่าผมจะโชว์ไฟหน้า daylight ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันชัดๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องใหม่มากครับคุณลูกค้า ที่เครื่องติดอยู่นะครับสายพานทำงานนะครับ ผมจะดึงไม้วัดโชว์นะครับคุณลูกค้า ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึ๊กครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ ไม่เคยชนเลยครับและไม่มีน้ำท่วมครับผม หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยไขกันเลยครับ สวยจัดประหลัดบอกเลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม